เช็คข่าวดีเรื่องทายาทหมากคิมแต่งงานแล้วพร้อมมีลูกรึยัง เรียกได้ว่าเป็นคู่สามีภรรยาที่เติมหวานให้กันอย่างเต็มแม็กจริงๆสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มหมากปริญและนางเอกสาวคิมคิมเบอร์ลี่แอนวอลเทมัสที่เพิ่งจะควงแขนกันไปฮันนีมูนเติมหวานให้ชีวิตรักที่ประเทศสเปนและฝรั่งเศสพร้อมโชว์ซีนสวีทหวานซะหน้าฟีดกลายเป็นสีชมพูจนหลายคนหาแซวว่าจะหยุดฮันนีมูนกี่โมง ล่าสุดหมากและคิมที่เพิ่งออกอีเวนต์แรกหลังกลับจากทริปฮันนีมูนเปิดใจว่าจริงๆแล้วทริปฮันนีมูนยังเหลือที่ต้องไปประเทศเยอรมนีในปลายปีนี้อีกแต่จะครบรอบแต่งแล้วบวกกับติดงานจึงเลื่อนไปปีหน้าคิมเล่าต่อว่าใครบอกไปฮันนีมูนไปแค่ครั้งเดียวการไปหลายรอบถือเป็นมิติใหม่อย่าไปยึดติดเดิมๆเลยมองว่าข้อดีของการไปฮันนีมูนมีมากมายไม่ว่าจะเป็นการได้ของฟรีเวลาไปพักโรงแรมก็จะได้รับการดูแลดีเป็นพิเศษได้ทั้งดอกไม้และกิฟต์เซตรู้สึกคุ้มค่า ถามว่าการใช้ชีวิตคู่ตอนนี้เปลี่ยนไปจากเดิมไหมหมากเผยว่าปกติเวลาอยู่ด้วยกันก็จะมีทะเลาะบ้างเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่สุดท้ายก็ต้องปรับให้เข้าหากันเช่นเดียวกับตอนไปฮันนีมูนครั้งนี้ก่อนที่คิมพูดแซวขึ้นมาว่าทะเลาะกันแค่ไหนก็ไม่เลิกกันหรอกเรียกเสียงหัวเราะลั่นกลางวงสัมภาษณ์ส่วนครึ่งปีหลังนี้หมากคิมวางแผนว่ากลับมารันงานในวงการบันเทิงโดยหมากกำลังถ่ายละครอยู่ส่วนคิมก็กำลังรอบทอละครอยู่ สำหรับเรื่องเบบีที่เคยวางแผนไว้ว่าสองปีหลังแต่งงานถึงจะเปิดอู่ทั้งคู่เล่าว่าปัจจุบันมีมาหนึ่งแล้วคือน้องหมาชื่อน้องแฮร์รี่ตอนนี้หมากและคิมยังแฮปปี้กับชีวิตคู่ที่มีน้องหมาเป็นลูกอยู่จึงตัดสินใจว่ายังไม่อยากมีลูกเพราะอย่างตอนไปทริปฮันนีมูนได้นำน้องหมาไปฝากไว้กับฟาร์มพอทางฟาร์มส่งคลิปมาให้ดูหมากถึงกับร้องไห้เพราะคิดถึงน้องหมาอยากกลับไปกอดทำให้คิดว่าพอมีลูกต้องติดลูกมากแน่ๆถ้ามีลูกคงไม่ได้ไปไหนแล้วแต่ก็ได้วางแผนและฝากไข่เรียบร้อยแล้วฤกษ์ที่เหมาะจะมีลูกตามฤกษ์ที่ดูไว้คือปีหน้าแต่รู้สึกว่าเร็วไปอาจจะเลื่อนออกไปก่อนแต่คิมบอกก็เสริมขึ้นมาว่าถ้าเบบีมาเร็วก็คงต้องยอมรับแต่ตอนนี้ก็ต้องทำงานก่อน